เข็มทิศความสุข อะไรคือจริง ในเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์ตอนจบ แฮร์รี่รู้สึกเหมือนตัวเองตายแล้ว ตายไปพร้อมๆกับจอมมารวอลเดอมอร์ แต่รู้สึกเหมือนจิตวิญญาณของเขา เดินคุยกับอาจารย์ใหญ่ดัมเบิลดอร์อยู่ที่สถานีรถไฟคิงคอน เขาถามอาจารย์ว่า เขาเลือกกลับไปมีชีวิตอีกครั้งได้ใช่ไหม อาจารย์ตอบว่า ก็นี่คือซุ้มทางรถไฟ ให้เลือกว่าจะเดินทางไปไหน แฮร์รี่ถามว่าทั้งหมดนี้เกิดขึ้นจริง หรือมันแค่เกิดขึ้นในหัวของเขาเท่านั้นเอง ดัมเบิลดอร์ตอบว่า แน่นอนสิ มันเกิดขึ้นในหัวของเธอ แต่ไม่ได้หมายความว่ามันไม่มีอยู่จริงนี่ หลายครั้งที่คนเรามักตั้งคำถามว่า การคิด การรู้สึก การกลับไปทำความเข้าใจใหม่ในอดีตของตัวเอง จงรู้สึกเข้าใจ รู้สึกดีกับตัวเองอย่างยอดเยี่ยม การเข้าใจในหัวของตัวเองนี่จริงหรือไม่ ความจริงก็คือทุกอย่างที่เกิดขึ้นในหัว เป็นการรับรู้ และตีความในหัวของเราเท่านั้น แต่สิ่งสำคัญที่สุดอยู่ที่ว่าเราจะเลือกให้ความทรงจำที่ไม่เป็นประโยชน์ เป็นมุมผิดอยู่ในใจ หรือเลือกมุมมองเข้าใจที่เป็นประโยชน์ เป็นสุขอยู่ในหัวของเรา โกรธเป็นรัก โกรธเป็นรัก เหตุควรโกรธไม่มี หากคนหนึ่งไม่ได้ตั้งใจทำให้เรามีความทุกข์ เราก็ไม่ควรโกรธเขาอยู่แล้ว หรือหากตั้งใจทำให้เรามีความทุกข์ เรายิ่งไม่ควรอนุญาตให้เขาทำสำเร็จ คนที่เขาทำไม่ดีกับเรา เพราะเขาไม่รู้ ไม่มีข้อมูลพอว่าการทำไม่ดีใส่คนดีนั้นไม่ดีต่อตัวเอง หรือหากเขาทำไม่ดีกับเราทั้งที่รู้ตัว ก็ยิ่งไม่ควรโกรธ เพราะเขากำลังทำร้ายตัวเขาเอง และเราไม่ควรปล่อยใจเราให้หลงไหลลงไปรู้สึกไม่ดี เพราะในเวลาที่เรารู้สึกไม่ดี เราคิดสิ่งดีๆไม่ได้ พอสารเคมีที่ไม่ดีหลั่ง เราจะไม่สามารถมีการคิดสร้างสรรค์และการตัดสินใจดีๆได้ เวลาคนทำไม่ดีต่อเรา ความโกรธเป็นปฏิกิริยาที่จิตใจและร่างกายส่วนหนึ่งตอบสนอง เพื่อป้องกันสิ่งที่สำคัญต่อชีวิตเรา ทำให้เราหัวใจเต้นแรง ดึงพลังงานหลายส่วนออกมาใช้ เพื่อทำให้การปฏิบัติที่ไม่ยุติธรรมต่อเราจบลง แต่ในขณะที่มีคนทำสิ่งที่ซึ่งเป็นอันตราย ต่อสิ่งที่เราให้ความสำคัญ เช่น ครอบครัวของเรา คนรัก ทรัพย์สิน งาน ความคิด สิ่งที่เรารัก ให้เกียรติยศ สิ่งที่เราให้คุณค่า เรายิ่งต้องการใจที่มั่นคงที่สุด ในการบริหารจัดการสถานการณ์ เราจะไม่ปล่อยปละละเลยในสิ่งที่ไม่ดีไม่ถูกต้องทำลายตัวเราเอง หรือผู้อื่นขึ้นตรงหน้า โดยอ้างว่าปล่อยวาง การปล่อยวางหมายถึงเมื่อ เอ่อ เมื่อใดทำหน้าที่อย่างเต็มกำลังแล้ว จึงวางใจเป็นกลางต่อผลที่เกิดขึ้น เพื่อเรียนรู้หาทางพัฒนาการกระทำที่ให้ผลที่ดีที่สุด ผลที่ดีขึ้นไปอีก หัวใจคือการทำเต็มที่นั้นต้องใช้ใจที่เป็นปกติมั่นคง เพราะเหตุเป็นอย่างไร ผลย่อมเป็นอย่างนั้น ให้ใช้ใจแบบไหนเข้าไปจัดการดูแล ผลที่ได้รับก็จะตรงตามเหตุ คือคุณภาพของใจที่เราใช้ ดังนั้นเราจึงต้องปรับใจให้มีคุณภาพที่ดียอดเยี่ยมก่อน คิดถึงสิ่งที่เราสามารถทำให้ดีขึ้นได้ มองเห็นว่าสิ่งนี้เราสามารถพลิกสถานการณ์ให้เป็นประโยชน์ ทั้งเราได้เรียนรู้และเติบโต การเติบโตภายในยังนำมาซึ่งการเติบโตภายนอกอีกด้วย การมองหาสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นจากสถานการณ์เหตุการณ์ทำให้ระบบ
เรติคูลาร์แอคติเวตติ้งซิสเต็ม อาร์ เอ เอส
ของเราทำงานเมื่อมองหาสิ่งที่เห็นสิ่งนั้น เลิกความโกรธ แก้ แก้แค้น เอาคืน การเอาคืนที่ดีที่สุดคือเอาชีวิตตัวเองคืนมา กลับทุกข์ให้เป็นสุข คนมีความทุกข์เพราะคิดถึงแต่สิ่งที่เขาควบคุมไม่ได้ คิดถึงภาพไม่ดีที่เกิดขึ้น เพราะปัญหานั้นๆ คิดภาพอดีตอนาคตที่ทำให้หล่อเลี้ยงความทุกข์ให้อยู่ต่อไปได้ หากเมื่อไรหยุดคิดภาพเหล่านั้น ความรู้สึกทุกข์จะหายไปในทุกๆขณะ หยุดคิดขณะใดความทุกข์หายไปขณะนั้นทันที มีสามด้านที่เราต้องดูแลในเวลาหมดแรง ท้อถอยหรือเป็นทุกข์ เมื่อปล่อยเป็นความสุข รู้สึกยอดเยี่ยม มีแรงบันดาลใจ มีพลัง หนึ่ง มุ่งความ เอ่อ มุ่งความสนใจของเราไปยังสิ่งที่เราทำได้ ความทุกข์ท้อถอยมาจากการ เอ่อ มุ่งความสนใจไปยังสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ ตอนนี้สิ่งที่เราทำให้ดีขึ้นได้คืออะไร ให้สนใจสิ่งนั้น คิดถึงภาพตัวเองลงมือทำอะไร เป็นขั้นเป็นตอน เห็นสิ่งต่างๆปรากฏขึ้น ปัญหาอยู่ตรงไหนก็อุดรูตรงนั้น จุดแข็งอยู่ตรงไหนก็ทำงานจากจุดนั้น ภาพที่เราคิดในหัวมีผลกับความรู้สึกของเราทันที สอง คำพูดที่เราใช้บอกตัวเองและใช้เรียกเหตุการณ์นั้นๆ เลือกใช้คำที่ เอ่อ ชุบชูให้เราให้มีกำลังใจในทุกเหตุการณ์ สาม ท่าทางของเรา นักวิจัยพบว่าคนที่ซึมเศร้านอกจากจะคิดถึงแต่ภาพแย่ๆในอดีต และที่จะเกิดขึ้นในอนาคต พูดกับตัวเองด้วยคำไม่ดี ตำหนิตัวเอง บั่นทอนกำลังใจตัวเอง หรือหมั่นคิดถึงคำที่คนอื่นเคยว่าเอาไว้ เขายังต้องทำอย่างที่สามคือ ยืนนั่งนอนในท่าห่อเหี่ยว ไหล่ตก หายใจสั้น ตื้นๆ คอตก เพื่อให้ร่างกายส่งสัญญาณไปที่สมองให้รู้สึกห่อเหี่ยวมากยิ่งขึ้นไปอีกด้วย ดังนั้นเมื่อเราซึมเศร้า ลองยืด เอ่อ ลองยืดไหล่ออก ยืดหลังตรง เงยหน้าขึ้น ยิ้มบนหน้า หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ ยืนในท่าที่มั่นคง เราจะรู้สึกดีขึ้นทันที เพราะใจของเราตอบสนองต่อท่าทีร่างกายด้วยเช่นกัน สั้นๆ เรียบง่ายคือ หนึ่ง ใจคิดภาพอะไร สอง คำที่เราพูดกับตัวเองกับคนอื่น สาม กายของเราทำท่าทางเคลื่อนไหวอย่างไร สรุปลงมาที่กาย ทะมัดทะแมงมั่นคง วาจาเป็นบวกตามความเป็นจริง เพราะความจริงทุกอย่างก็มีด้านบวกเสมอ ใจคิดดี คิดสิ่งที่ทำให้ดีขึ้นได้ เปลี่ยนชีวิตด้วยการดูแลกาย วาจา ใจ อย่างเป็นรูปธรรม ครับผมก็ขอบพระคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังนะผมก็จบเสร็จสิ้นเดี๋ยวเราจะต่อตอนต่อไปว่าเป็นตอนอะไรนะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์กับพี่ๆทุกท่านไม่มากก็น้อยนะผมถ้าฟังแล้วเกิดความไม่เข้าใจไม่กระจ่างแจ้งกราบเป็นวันบรมครูครูบาอาจารย์ทุกพระองค์โปรดเมตตาประทานไปเสริมเติมปัญญาให้กับตัวข้าพเจ้าและให้พี่ๆทุกท่านฟังแล้วเกิดความกระจ่างแจ้งขอบพระคุณบทเขียนข้อความบทนี้จากคุณครูฐิตินาถ ณ พัทลุงกระผมวันเฉลิมกล่าวบทความนะครับสวัสดีครับ